สวัสดีครับ Monavie Thailand วันนี้มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโมโนวีมาเล่าสู่กันฟังเป็นครั้งที่2นะครับ ในนามของ VSG Group ความแตกต่างจากครั้งที่แล้วและครั้งนี้เนี่ยก็คือว่า เรามีการปรับแผนการตลาดภายในประเทศไทยกันใหม่นะครับ ซึ่งนั่นทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม บวกกับลายผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นั่นก็คือในกลุ่มของโมโนวีสกินแคร์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาฟังดูกันว่าการ present ในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งผู้บรรยายในวันนี้ก็ไม่ใช่ใครนะครับ ผมเองอิทธิพลรัศมีไพฑูรย์ชื่อเล่นชื่อชายครับ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็น Emerald Executive ของโมโนวีประเทศไทย จริงๆ แล้วผมเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและก็เป็นผู้บริหารของ VSG Group ของพวกเรานั่นเอง การบรรยายในวันนี้ผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ช่วงด้วยกันนะครับ โดยช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการพูดถึงน้ำผลไม้รวมของโมโนวี ช่วงที่2โมโนวีสกินแคร์ ช่วงที่ 3 แผนการจ่ายผลตอบแทนตอนที่ 1 ช่วงที่ 4 แผนการจ่ายผลตอบแทนตอนที่ 2 และช่วงสุดท้ายครับ จะเกี่ยวกับบริษัทโมโนวีและ VSG Group เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นนะครับกับช่วงแรกเลยนั่นก็คือน้ำผลไม้รวมของโมโนวี ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชม VTR ตัวหนึ่งก่อนนะครับ มาดูกันว่าน้ำผลไม้ของโมโนวีนั้นดียังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชม VTR ตัวนี้พร้อมๆกันครับ
Nou, en dit is dus de huiskamer. En dan komen we hier bij de slaapkamer. Met...
เป็นยังไงกันบ้างครับ เรียกว่าผู้ชายนี่กรี๊ดดังกว่าผู้หญิงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าอะไรทำให้ผู้ชายกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเขาเห็นโมโนวีถึงได้ตื่นเต้นดีใจกันขนาดนี้นะครับ นี่คือ 5 อันดับแรกครับของบรรดา 70 กว่าโรคร้ายที่คนเสียชีวิตมากที่สุดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็ไล่กันไปเลยตั้งแต่โรคหัวใจ โรคมะเร็งนะครับ เส้นเลือดในสมองแตกทางเดินหายใจเบาหวานอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่เราจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ อยู่รอบๆตัวของเรานี่เอง ซึ่งรวมกระทั่งถึงเรื่องนี้ด้วยครับ ความแก่ชรานะครับ ร่างกายของเราที่แก่และทรุดโทรมไปเรื่อยๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโรคชรา บรรดาโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้นะครับหมอเขาเรียกรวมๆกันว่าโรคเสื่อมครับหรือว่า degenerative disease นะครับทำไมถึงเรียกว่าโรคเสื่อมก็เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ไปติดเชื้อมาจากไหนนะครับแต่มันเกิดมาจากการที่เซลล์ของเราเนี่ยเสื่อมลงไปเรื่อยๆนั่นเอง เซลล์ของเราเสื่อมเพราะว่าสาเหตุหลัก2ประการครับสาเหตุแรกเลยก็คืออนุมูลอิสระซึ่งคำนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับส่วนสาเหตุข้อที่2การอักเสบของหลอดเลือดนะครับขอขยายความตรงนี้นิดเดียวครับ คุณหมอบอกว่าจริงๆร่างกายของเราอัดแน่นไปด้วยเส้นเลือดฝอยมหาศาลเลยนะครับถ้าเกิดเราเอาเส้นเลือดฝอยของเราเอามาต่อกันเนี่ยความยาวจะถึงขนาดพันรอบโลกได้ถึง2รอบครึ่งทีเดียวซึ่งนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเส้นเลือดในร่างกายของเรานี่เผลอๆเล็กกว่าเส้นด้ายด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วเวลาเส้นเลือดมันอักเสบเจออนุมูลอิสระเข้าไปก็ยิ่งอักเสบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง2อย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเสื่อมที่ว่ามาทุกๆอย่างเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า2สาเหตุนี้เกิดมาจากอะไรกันบ้าง เรามาดูสาเหตุกันนะครับอย่างแรกเลยคือการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าวันหนึ่งเนี่ยเราควรจะนอนให้ได้วันละ8ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ก็ต้องบอกว่าน้อยคนจริงๆที่สามารถจะนอนได้ถึง8ชั่วโมงต่อวันเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุประการแรกเลยที่ทำให้เรามีอาการอักเสบของหลอดเลือดและอนุมูลอิสระต่างๆนะครับข้อที่2คือสารพิษและสารเคมีต่างๆนะครับในอาหารที่เรากินอยู่ในทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงจะเป็นยาเร่งเนื้อแดงจะเป็นผงชูรสน้ำตาลน้ำมันต่างๆที่อยู่ในแทบทุกๆจานเลยนะครับ อันต่อมาครับความเครียด อันนี้นี่บางครั้งเราเจอบางคนนะครับที่เขาดูแลสุขภาพดีเลยไม่เคยกินของทอดของมันออกกำลังกายอะไรต่างๆแต่อยู่ๆทำไมถึงเป็นมะเร็งได้นะครับนั่นก็มาจากสาเหตุของความเครียดนั่นเองอาจจะมาจากความเครียดจากการทำงานหรือว่าความเครียดจากการใช้ชีวิตส่วนตัวอะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ อันต่อมาครับเหล้าบุหรี่อันนี้คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับชัดเจนกันดีอยู่แล้วนะครับอันต่อมาครับใช้ร่างกายหนักจนกระทั่งเกินไปไม่ว่าจะเป็นการทำงานหนักเกินไปอันนี้ไม่รู้ทำงานหนักหรือว่าแชทหนักนะครับหรือแม้กระทั่งออกกำลังกายมากเกินไปก็รวมอยู่ด้วย อากาศเป็นพิษครับโดยเฉพาะในกรุงเทพเจอกันเยอะมากนะครับหายใจเข้าไปอยู่ในทุกๆวันถือว่าเป็นมลภาวะที่ไม่ดีเลย รังสี UV จากแสงแดดครับบางทีอยู่ในร่มนะครับนึกว่าจะรอดพ้นแล้วแต่จริงๆรังสีเหล่านี้นี่เขาทะลุเข้ามาในตัวตึกได้เลยนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหสาเหตุแต่ละอย่างหลีกเลี่ยงยากหรือว่าหลีกเลี่ยงแทบไม่ได้เลยนะครับ คำถามเลยตามมาก็ว่าแล้วเราจะรักษาและป้องกันตัวเราเองจากสาเหตุเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ จริงๆคำตอบก็ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เด็กเลยคือกินผักและผลไม้ให้มากๆนะครับเพราะในบรรดาผักผลไม้เนี่ยเขามีสารอาหารดีๆเยอะๆเลยนะครับซึ่งเขาเรียกรวมๆกันว่าไฟโตนิวเทรียนนะครับคำนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะได้ยินกันมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟโตนิวเทรียนเนี่ยเราต้องกินให้เยอะๆแล้วต้องกินเยอะขนาดไหน ซึ่งก็มีหลากหลายทฤษฎีนะครับไม่ว่าจะเป็นผัก5ชนิดผลไม้5ชนิดผักผลไม้13จานกองโภชนาการของประเทศไทยบอกว่าผัก5ทัพพีผลไม้หลากหลายสีต่อวันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าจำไม่ได้ว่าจะใช้ทฤษฎีไหนดีนะครับเอาทฤษฎีนี้ไปเลยคือกินให้มากที่สุดนะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องกินผักและผลไม้เนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ทีนี้ลองมาดูกันครับว่าวันวันหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรากินอะไรกันบ้างนะครับและนี่ก็คือเมนูหลักนะครับของใครหลายๆคนเลยทีเดียว ตั้งแต่ กะเพราหมูสับไข่ดาวนะครับเชื่อว่าเห็นปุ๊บเนี่ยนั่งอมยิ้มกันหลายคนเลยนะครับไม่รู้เคยนับกันไหมว่าในกะเพราเนี่ยมีใบกะเพราสักกี่ใบนะครับราดหน้ายอดผักโอ้โหไม่รู้มียอดผักกี่ยอดนะครับแล้วแถมบรรดาราดหน้าเนี่ยต้องกินเส้นใหญ่นะครับถึงอร่อยซึ่งบรรดาเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนี่ยคุณหมอบอกไว้เลยว่าเส้นใหญ่นี่คืออันตรายที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ากระบวนการทำของเขาเนี่ย เพื่อไม่ให้เส้นติดกันนะครับต้องเอาน้ำมันรีไซเคิลมาทาทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าอันตรายที่สุดเลยนะครับนั่นคือเส้นใหญ่ อันต่อมาครับข้าวขาหมูนะครับแล้วถ้าจะกินข้าวขาหมูเนี่ยหลายๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันต้องคากินะครับหรือว่ามันๆหน่อยกินแล้วมันชื่นใจนะครับหรือว่าจะเป็นจังฟู้ดต่างๆอย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งนั่นต้องบอกว่านี่คืออาหารที่เรากินกันบ่อยมากๆนะครับในแต่ละวันที่ผ่านไป อ้าวแล้วไหนที่บอกว่าต้องกินผักและผลไม้เยอะๆนะครับถ้าเรากินน้อยอย่างนี้เนี่ยแล้วบรรดาวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่ร่างกายต้องการเราได้มากกันขนาดไหนเดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างด้วยวิตามิน E นะครับคุณหมอบอกว่าเราจะได้ปริมาณที่ร่างกายต้องการเนี่ยมันคือ 400 IU ต่อวัน เราลองมาดูกันครับว่ามีช่องทางใดบ้างที่เราจะได้ในปริมาณ 400 IU ต่อวันนะครับเริ่มต้นเลยครับใครชอบจมูกข้าวสาลีกินไปเลยครับ 13.8 ถ้วยนะครับหรือว่าใครชอบถั่วก็เลือกไปเลยครับอัลมอนด์ครับ 7.5 ถ้วยอันนี้อาจจะกินได้นะครับแต่ว่าราคาคงแพงไม่ใช่เล่นเลยทีเดียวผักขมครับต่อมา 72.6 ถ้วยนี่เรียกว่าป๊อปอายนี่อายกันไปเลยนะครับน้ำมันดอกคำฝอยซดไปเลย 3.6 ถ้วยโอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วจริงๆคงกินกันไม่ได้นะครับและนี่ก็คือเพียงแค่วิตามิน E ตัวเดียวเท่านั้นนะครับยังไม่รวมตัวอื่นเลย มันเป็นความจริงที่น่ากลัวมากๆนะครับว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีแม้แต่วันเดียวที่ร่างกายของเราเนี่ยได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ทีนี้ไม่ครบถ้วนเพียงแค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่บางทีมันผ่านมาหลายสิบปีเข้าและสวนทางกันเลยครับสารอาหารที่ควรจะได้น้อยลงแต่ว่าสารพิษต่างๆกลับได้มากยิ่งขึ้นนะครับ จึงไม่แปลกใจว่าในปัจจุบันนี้หลายๆคนเนี่ยพอเริ่มอายุมากเข้าก็ดูเหมือนจะเริ่มปลงๆนะครับว่าเดี๋ยวคงจะต้องป่วยด้วยโรคนั้นโรคนี้ว่ากันไป แต่ถ้าตอนนี้เรารู้ว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันมาจากพฤติกรรมการบริโภคของเรานั่นเองอย่างที่ฝรั่งเขาบอกนะครับว่า you are what you eat นั่นเองนะครับเรากินยังไงเราก็เป็นอย่างนั้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะกินอย่างนั้นได้เนี่ยทำอย่างไรล่ะนะครับเราถึงจะสามารถได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วนหลีกเลี่ยงไม่ได้หรือไม่ค่อยจะหลีกเลี่ยงแล้วทำยังไงดีนะครับวันนี้ถึงแนะนำให้ทุกคนนะครับได้รู้จักกับ โมนาวีครับ ถามว่าอะไรคือสิ่งที่อยู่ในขวดสวยๆแบบนี้ไม่ใช่เหล้าไม่ใช่ไวน์นะครับคือจริงๆอย่างที่บอกไปแล้วว่าทุกคนรู้ว่าเราต้องกินสารอาหารที่ได้จากผักและผลไม้เยอะๆเพียงแต่เราคงไม่มีเวลาจะไปกินเยอะถึงขนาดนั้นโมนาวีก็เลยไปแสวงหาครับว่าอะไรนะที่จะทำให้เราไม่ต้องกินเยอะขนาดนั้นแต่ว่าได้สารอาหารให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ ต้องเรียกว่าเขาดั้นด้นนะครับเดินทางไปค้นหาเนี่ยรอบโลกเลยทีเดียวจนกระทั่งไปถึงสถานที่แห่งนี้ครับนั่นก็คือที่ป่าอเมซอนในประเทศบราซิลนั่นเองนะครับ พูดถึงป่าอเมซอนหลายๆคนคงนึกถึงนะครับมันจะเป็นปลาปิรันย่าเอ่ยอนาคอนดาเอ่ยสิงสาราสัตว์อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ และในท่ามกลางป่าดงดิบอันลึกลับแห่งนี้นี่เอง เราได้ค้นพบความมหัศจรรย์ของป่าอเมซอนครับ สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่าอาซาอิเบอรี่ อาซาอิเบอรี่เป็นความมหัศจรรย์อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ความจริงแล้วเนี่ยว่ากันว่ามีผักและผลไม้ถึงกว่า 7,000 ชนิดเลยนะครับที่กระจายกันอยู่ทั่วโลก ในผักผลไม้เหล่านั้นเนี่ยก็มีไฟโตนิวเทรียนเนี่ยว่ากันว่าถึง 10,000 ชนิดเลยทีเดียว ถ้าเราเลือกได้นะครับเราคงจะอยากกินให้หมดเลยทั้ง 10,000 ชนิด แต่จริงๆก็ต้องยอมรับว่าคงไม่สามารถจะกินผักและผลไม้เนี่ยทั้ง 7,000 ชนิดนั้นได้ใช่ไหมครับ ข่าวดีสำหรับชาวโมโนวีทุกคนครับเพราะว่าในอาซาอิเบอรี่ผลไม้ชนิดนี้ชนิดเดียวเท่านั้นเนี่ย แต่ก็มีสารอาหารหรือไฟโตนิวเทรียนอยู่แล้วมากถึง 3,000 ชนิดด้วยกัน นั่นคือ 3,000 ชนิดจาก 10,000 ชนิดทั่วโลกเลยนะครับและนี่คือความมหัศจรรย์ข้อแรกของอาซาอิเบอรี่ ยิ่งไปกว่านั้นครับเราได้ค้นพบว่าในผลไม้ผลเล็กๆที่เส้นผ่าศูนย์กลาง1ไม่เกิน1นิ้วครึ่งเนี่ย นอกจากจะมีสารอาหารในกลุ่มของไฟโตนิวเทรียนเยอะแยะมากมายอย่างที่ว่ามาแล้ว ยังประกอบไปด้วยสารอาหารที่ร่างกายต้องการนะครับในกลุ่มอื่นๆด้วยอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นโอเมก้า369นะครับแบบเดียวจากปลาทะเลลึกเลยทีเดียวโปรตีนครับชนิดเดียวจากที่เราได้จากไข่ไก่นะครับเกลือแร่และอื่นๆอีกมากมายคือต้องบอกว่าอีกกว่า 70% ที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยอยู่ในผลไม้ผลนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ปัญหาก็คือว่านะครับถ้าจำกันได้อาซาอิเนี่ยเขามาจากป่าอเมซอนซึ่งไกลมากๆคำถามเลยว่าทำอย่างไรเราถึงจะรักษาคุณค่าต่างๆที่อยู่ในผลไม้อาซาอิเบอรี่เนี่ยไว้ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ โมนาวีเขาเลยไปเลือกดูนะครับว่าในโลกนี้มีวิธีการในการรักษาคุณค่าของสารอาหารอะไรบ้างผมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ เริ่มตั้งแต่ spray dry รักษาได้ 30% air dry 45 drum dry สูงขึ้นมาครับ 65% มาตัวสุดท้าย freeze dry รักษาได้ถึง 100% เต็ม แต่ freeze dry นะครับต้องบอกว่าเป็นกรรมวิธีที่ทำได้ยากที่สุดและราคาก็แพงที่สุดด้วยเหมือนกัน แต่แม้กระนั้นครับโมโนวีเขาอยากให้สมาชิกของเขาทุกคนเนี่ยได้รับสารอาหารมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับจึงตัดสินใจเลือกวิธีที่เรียกกันว่า freeze dry นั่นเองนะครับ ในห้องที่เห็นอยู่เนี่ยจริงๆเป็นห้องที่เย็นมากๆนะครับคืออุณหภูมิต่ำกว่า 28 องศา กรรมวิธีเป็นอย่างนี้ครับของทุกอย่างเนี่ยจะมีความชื้นอยู่ในตัวถูกไหมครับเวลาความชื้นโดนความเย็นความชื้นก็จะระเหยออกนะครับ ตัวอย่างเช่นเวลาเรานอนในห้องแอร์กันนะครับหลายๆคนตื่นเช้ามาต้องดื่มน้ำในตอนเช้าเพราะว่ารู้สึกคอแห้งนั่นขนาดความเย็นในห้องนอนของเราประมาณแค่ 24-25 องศานะครับความชื้นยังระเหยออกไปเลย แต่เวลาสิ่งของที่โดนความเย็นในระดับลบ28 องศาเนี่ยต้องบอกว่าความชื้นก็จะหายหมดเกลี้ยงเลยทีเดียว แต่เพียงแค่เราเติมน้ำกลับเข้ามานะครับความชื้นก็จะกลับเข้ามาเหมือนเดิมได้เหมือนกัน